เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายนะวันนี้ก็เป็นวันอาสาฬหบูชา นะเป็นวันที่ ในสมัยพุทธกาลเมื่อ สองพันหกร้อย สิบเอ็ด ปีก่อน ทำไมถึงบอกว่า สองพันหกร้อยสิบเอ็ด ปีก่อนเพราะว่า พระพุทธองค์ตรัสรู้ เมื่อพระชนมายุได้สามสิบห้าพรรษานะแล้วก็ เสด็จดับขันธปรินิพพานเมื่ออายุแปดสิบ ก็ ระหว่างตั้งแต่ช่วง เวลาของ การประกาศพระศาสนาตั้งแต่ พระชนมายุได้สามสิบห้าปีถึงแปดสิบก็คือสี่สิบห้า แล้วพอเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้วการนับ พุทธศักราชเนี่ยเราก็จะเริ่มนับตั้งแต่พุทธศักราชที่หนึ่งพศหนึ่ง ปีนี้สองพันห้าร้อยหกสิบหกก็เท่ากับว่าพระพุทธองค์นั้นเสด็จดับขันธปรินิพพานไป สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีแล้ว เราก็ต้องบวกกับอีก สี่สิบห้า ปี ที่เมื่อครั้งพระองค์ตรัสรู้แล้วก็แสดงปฐมเทศนาในวันนี้ คือวันอาสาฬหบูชา แก่เหล่าปัญจวัคคีย์ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ก็ต้องเอาสองห้าหกหกบวกกับสี่สิบห้าก็รวมแล้วเป็น สองพันหกร้อยสิบเอ็ด ปีก่อน เมื่อ สองพันหกร้อยสิบเอ็ด ปีก่อนเมื่อครั้งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ เอ่อไปแสดง ปฐมเทศนาที่ชื่อว่าธรรมจักรกัปปวัตนสูตรแก่เหล่าปัญจวัคคีย์ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันใกล้เมืองพาราณสีเนี่ย ซึ่งในเนื้อหาสาระของการแสดงธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนั้นก็เป็นการ แสดงถึงแสดงธรรม ในเรื่องที่เกี่ยวกับ เ เรื่องที่เกี่ยวกับมัชฌิมาปฏิปทานะการเดินสายกลาง นะวิชาชีวิตเราก็เช่นเดียวกันนะเราต้องเดินสายกลางมีความสมดุลสมดุลทั้งกายและจิต นะการทำงานก็เหมือนกันทั้งการงานส่วนตัวและการงานส่วนรวมผลประโยชน์ก็เช่นเดียวกันทั้งประโยชน์ส่วนตนและประโยชน์ส่วนรวม เราก็ต้องเป็นมัชฌิมาปฏิปทาไม่ใช่ว่าทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งสุดโต่งเกินไป เช่นเอ่อ เห็นแก่ส่วนรวมสุดหมดเลยแล้วส่วนตัวย่อยยับอันนั้นก็ไม่ถูกหรือว่าเห็นแก่ส่วนตัวอย่างเดียวไม่เอาส่วนรวมเลยมันก็ไม่ถูก หรือว่าทำงานหามรุ่งหามค่ำเกินไปสุดๆเลยก็ไม่ถูก เกียจค้านเกินไปก็ไม่ถูกก็ต้องทำด้วยพักด้วยนะแล้วก็ ความสมดุลของกายและใจก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นในเรื่องของมัชฌิมาปฏิปทาในเรื่องของ แสดงในเรื่องของความจริงอันประเสริฐก็คืออริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค รวมถึงการ ทรงแสดงถึงอริยมรรคมีองค์แปดไม่ว่าจะเป็นสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบเห็นตามความเป็นจริงนะรู้เห็นตามความเป็นจริงรู้ว่าการเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดานะความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นเรื่องธรรมดา นะ เอ่อมี สัมมาวาจาพูดวาจาอ่อนหวานอ่อนน้อมอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะ แล้วก็ในเรื่องของเอ่อ สัมมาวายามะสัมมาอาชีวะ ความภาคเพียรนะ สัมมา เอ่อการปฏิบัตินะถูกต้องตามศีลนะ สัมมา ทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิมีสติมีสมาธิ เหล่านี้เป็นต้นและในการแสดงปฐมเทศนา ในวันนั้นนะ ในเหล่าปัญจวัคคีย์ห้า ห้ารูปก็คือมัญญาโกณัญญาพระวัปปะพระภัททิยะพระมหานามะพระสัจจิ ในวันนั้นการแสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรก็ มีพระอัญญาโกณฑัญญะเพียงรูปเดียวที่มีดวงตาเห็นธรรมคือบรรลุโสดาบันซึ่งเป็นขั้นแรก นะองค์ก็ทรงตรัสว่าอัญญาสีวัตโพโกณฑัญโยอัญญาสีวัตโพโกณฑัญโย โกณฑัญญะรู้แล้วหนอโกณฑัญญะรู้แล้วหนอ ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะ ก็ดวงได้ดวงตาเห็นธรรมแล้วต่อมาวันต่อๆมาปัญจวัคคีย์รูปอื่นๆก็บรรลุโสดาบันเช่นเดียวกันหลังจากนั้นห้าวันพอครบ บรรลุโสดาบันทั้งห้ารูปแล้วพระองค์ก็แสดงอนัตตลักขณสูตรแสดงธรรมที่ชื่อว่าอนัตตลักขณสูตรที่นั่นแหละที่ ไปสิปตนะมฤคทายวันนั่นแหละก็ทำให้เหล่าปัญจวัคคีย์ทั้งห้า รูปนั้นเนี่ย สำเร็จเป็นพระอรหันต์แต่ในวันอาสาฬหบูชานี้ที่ ที่พระปัญจวัคคีย์บรรลุโสดาบันเนี่ยก็ขอ ขออุปสมบทในพระศาสนา ก็เลยพระองค์ก็เลย ทรง บวชให้นะด้วยวิธีเอหิภิกขุสัมปทาคือบวชด้วยพระองค์เองเลยก็ถือว่าในวันอาสาฬหบูชานี้เป็นวันที่ พระรัตนตรัยครบทั้งคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครบถ้วนเหล่านี้เป็นต้นก็ถือว่าวันนี้เป็นวันที่มีความสำคัญในพุทธศาสนาและพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันเข้าพรรษา ในวันนี้หลวงพี่ได้หยิบยกในพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบแปดของฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยมาพูด ซึ่งวันนี้จะอ่านให้ฟังในเรื่องของมหา มหานารทกัสสปะชาดก ในมหานารทกัสสปะชาดกนั้นมันเป็นเรื่องราวที่เกิดในแคว้นวิเทหะ แคว้นวิเทหะซึ่งมีพระราชาซึ่งมีพระนามว่าพระเจ้าอังคติ นะแคว้นวิเทหะพระเจ้าอังคติ เอ่อมีความหนักอกหนักใจมีความสงสัยก็เลยไปถาม นะไปถามนารทฤาษี ว่าโอ้ท่านฤาษีนะท่านนักบวชนะ เรารู้สึกว่าเราไม่ค่อย ไม่ค่อยจะแบบสบายใจเท่าไหร่นักว่า เอ่อทำยังไงที่แบบเราเราจะพ้นจากความไปเป็นนรกเอ่อความพ้นจากการไปสู่นรกได้จะทำยังไงดี นารทฤาษีก็เลยกราบทูลพระราชาว่า ข้าพระองค์ก็แบบอยากจะเปรียบเทียบเหมือนกับว่า เอ่อตัวพระองค์นั้นเนี่ยเปรียบเหมือนพระวรกายของพระองค์นั้นก็เปรียบเหมือนกับเป็นรถนะเป็นรถพระที่นั่งนะใจของพระองค์ก็คือนายสารถี นะนายสารถีที่จะเอ่อบังคับรถไปนะแต่ แต่ในการประพฤติปฏิบัติของท่านเนี่ยนะ ของคือมหาบพิตรเนี่ยก็พึงจะได้มีความสำรวมนะมีความอ่อนน้อมมีคำพูดที่เป็นคำสัตย์จริงนะการไม่กล่าวคำส่อเสียดการกล่าวคำอ่อนหวานต่อเหล่าพระสงฆ์นิกรนะความมีศรัทธาความไม่โลภ นะมีความถ่อมกายในพระองค์มีความไม่แข็งกระด้าง ไม่โกรธนะ มีคุณธรรมเป็นประดุจเศวตฉัตรนะ มีพาหุสัจจะนะการเรียนรู้มีจิตที่ตั้งมั่นนะรู้จักการเวลา นะเปรียบเหมือนเป็นไม้แก่นนะประพฤติถ่อมตน นะมีจิตที่ไม่หดหู่นะแล้วก็มีความเพียรเป็นคล้ายสายบังเหียน นะที่จะบังคับม้าไป นะมีความปรารถนาและความโลภเป็นทางคดเพราะว่าความความความ ความโลภอะไรพวกนี้มันมันทำให้แบบพระองค์ไปถึงที่หมายช้าแต่ถ้าเกิดว่า เป็นความสำรวมแล้วเป็นทางตรงนะเอ่อ มีปัญญาที่จะใช้ในการบังคับม้าถ้าหากว่าเป็นแล้วก็ ถ้าหากว่าเป็นเช่นนี้ได้ที่พระองค์มีจิตเป็นนายสารถีแล้วเนี่ย ม้าตัวนี้จะไม่นำพระองค์ไปสู่นรกได้เลย นี่คือเนื้อหาที่หลวงพี่ได้อ่านแล้วก็สรุปมาให้พวกเราได้ฟัง นะว่าชีวิตคนเรานั้นเนี่ย การดำรงชีวิตนะก็ต้องดำรงด้วยความสำรวมนะ มีกายมีใจนะกายก็เปรียบกับรถนะ กายก็เปรียบกับรถใจก็เปรียบกับความเป็นนายสารถีการพูดจาก็ต้องเป็นผู้ที่พูดคำสัตย์คำจริงพูดไม่ส่อเสียดนะไม่ให้ร้าย กล่าวด้วยคำวาจาที่อ่อนหวานให้เกียรตินะมีความศรัทธาไม่โลภโมโทสันมากจนเกินไป นะ มีความถ่อมตนนะ อ่อนน้อมไม่แข็งกระด้างต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะพยายามมีเมตตาที่จะไม่โกรธนะมีคุณธรรมอยู่กับตัวเองเปรียบกับ เศวตฉัตรเลยแหละนะมีจิตที่ตั้งมั่นรู้จักการว่าส่วนเวลาใดควรทำไม่ควรทำนะมีความ สำรวมความถ้าความโลภมันจะเป็นทางวิ่งแบบคดมันช้าถ้าเป็นแบบสำรวมแล้วจะไปตรง เอามีปัญญาเนี่ยเป็นเครื่องบังคับมาปัญญาก็เป็นเรื่องมีความสำคัญนะเพราะนั้นถ้าเกิดว่าจิตเราเป็นนายสารถีที่ดีได้และประพฤติปฏิบัติเช่นนี้ได้เนี่ย โอ้ไม่ต้องห่วงก็จะไปสู่ ไปสู่ ไม่ไปสู่นรกอ่ะ นะนี่ก็วันนี้หลวงพี่ก็ มาที่วัดก็อยู่ที่วัดท่าตอนวันนี้เป็นวันอาสาฬหบูชานะนี่เป็นย้อนแสงหน่อยเป็นพระเจดีย์แก้วที่แบบมีความสวยงาม นะมีความสวยงาม ยอดมีห้าชั้นห้าชั้นก็เป็น ความหมายของขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นะในสามชั้นรองลงมาก็จะเป็นในกฎไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา นะในประตูทั้งแปด ถัดลงมาก็จะเป็นมรรคมีองค์แปดสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะ ดวงทั้งหลายก็เป็นเรื่องของดวงจิตอันบริสุทธิ์นะต่างๆแล้วก็เป็นรูปมีเป็นรูปของพระพุทธองค์เนี่ยนี่ก็เป็นเครื่องหมายที่ดีนะแล้วอันนี้ก็จะเป็นปาง พระพุทธเจ้านะพระมหาจักรพรรดิปางเปิดโลกก็สวยงามนะสวยงามมีอยู่ในหลายวัดนะ อันนี้ก็สวยงาม นะก็ ขอให้ชีวิต ของพวกเรานั้นเนี่ยมีความ สวยงามงดงาม สง่างามเช่นเดียวกับ พระพุทธมหาจักรพรรดิปางเปิดโลกนะซึ่งมีเบื้องหลังก็คือพระเจดีย์แก้วแล้วก็มี พระอาทิตย์ที่ส่องแสงนะพร้อมกับท้องฟ้าที่มีความ ขาวบริสุทธิ์ของเมฆ นะมีความเป็นสีฟ้าของท้องฟ้านะมียอดสนมียอดไม้ต่างๆนานาหลาย หลายพันหลายประเภททั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ที่ให้พวกเราได้ เห็นในความเป็นธรรมชาตินะมองไปตรงนู้นนะของ อำเภอไปทางอำเภอฝางไปทางเชียง แม่สลุแม่สวยแถวนู้นของเชียงรายนะก็เป็นขุนเขาที่มีความงดงามนี่คือความเป็นธรรมชาตินะที่วันนี้ หลวงพี่ก็ได้มาที่วัดท่าตอนตำบลท่าตอนอำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่มาอ่านพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบแปด นะซึ่ง เป็นเรื่องราวในมหานารทกัสสปะชาดกที่พระเจ้า อังคติแห่งแคว้นวิเทหะ นะได้ถามปัญหาถามข้อชี้แนะ นะขอข้อชี้แนะจากนารทฤาษี นะ ซึ่งอยู่ใน หน้าสามร้อย แปดสิบแปด ซึ่งเมื่อถามแล้ว นารทฤาษีก็ได้ กราบทูลว่า มหาบพิตรจงสำคัญพระวรกายของพระองค์ว่าเป็นดั่งรถ มีใจเป็นนายสถีเป็นนายมีนะมีใจเป็นนายสารถีมีความกระปรี้กระเป๋า มีความสำรวมเท้าเป็นกงนะ เออมีการกล่าวคำสัตย์เป็นส่วนประกอบรถที่บริสุทธิ์มีการไม่กล่าวคำส่อเสียดหรือการเออเข้าหน้าไม่ได้สนิทมีการกล่าวคำอ่อนหวานเป็นเครื่องรถที่เกลี้ยงเกลา นะมีศรัทธาและความไม่โลภเป็นเครื่องประดับมีความถ่อมตนและการ ทำอัญชลีนะมีความไม่โกรธเป็นเครื่องกันความกระทบกระทั่งมีคุณธรรมเป็นเศวตฉัตรมีพหุสัจจะเป็นสายสายพานมีจิตตั้งมั่นเป็นที่มั่น มีความคิดรู้จักการเป็นไม้แก่นมีความแก้วกล้าเป็นไม้ค้ำมีความประพฤติถ่อมตนเป็นเชือกขันแอกมีความไม่เย่อหยิ่ง มีจิตไม่หดหู่มีความคบคนผู้เจริญ เอ่อ เอ่อ มีปัญญาเป็นเป็นเป็นเครื่องเอ่อ บังคับม้านะครับ ในรถคือพระวรกายของมหาบพิตรที่กำลังโลดแล่นในรูปเสียงกลิ่นรสในรถคือพระวรกายมหาบพิตรนั้น มีตนคือจิตของพระองค์เท่านั้นเป็นนายสารถีหากความประพฤติชอบและความเพียรมั่นคงมีอยู่กับยานนี้รถนั้นก็จะให้สมบัติที่น่าใคร่ได้ทุกอย่างและไม่นำไปเกิดในนรก ไม่นำไปเกิดในนรกแน่ถ้าหากว่าเราได้ปฏิบัตินะด้วย การไม่กล่าวคำส่อเสียดนะมีความสำรวมกล่าวถ้อยคำอ่อนหวานมีศรัทธาในคุณความดีมีความไม่โลภมาโทสันมีความถ่อมตนมีความไม่แข็งกระด้างมีความไม่โกรธ มีคุณธรรมเป็นผู้ที่เรียนรู้ในหลักธรรมคำสอนมีจิตที่ตั้งมั่นรู้จักการ รู้จักเหตุรู้จักผลรู้จักตนรู้จักการรู้จักประมาณ นะ ประพฤติถ่อมตนมีจิตที่เบิกบานแจ่มใสไม่หดหู่เนี่ยมีความเพียรเป็นสายบังเหียนมีความ สำรวมนะมีปัญญาที่ดีเป็นเครื่องบังคับม้าเนี่ยรับรองว่า รถคันนี้จะไม่ไป สู่นรกแน่นอน ในวันนี้เป็นวันวิสาขะเอ้ยเป็นวันอาสาฬหบูชามั่น ที่พวกเรารู้กันมั่นเป็นหนักหนาเป็นวันที่องค์สมเด็จพระศาสดาได้แสดงปฐมเทศนาที่งดงาม เทศนานั้นเป็นเรื่องธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ที่ คุณครูบาอาจารย์ได้พูดเป็นหนักหนา ที่พระองค์ทรงตรัสด้วยพระวาจา ถึงหลักในอริยสัจอริยสัจสี่นั้นหนาที่งดงามอีกทั้งในเรื่องของมัชฌิมาปฏิปทานั่น เราพึงยึดมั่นเป็นแก่นสารการดำรงตนในอริยมรรคมีองค์แปดมาเนิ่นนาน ย่อมได้พบพานความสุขเอ่ย ในวันนี้เป็นเรื่องมหานารทกัสสปะชาดก ที่หยิบยก ในพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบแปดนี่เป็นเรื่องราวของพระเจ้าอังคติที่มากมี แห่งแคว้นวิเทหะ นั้นที่ช่างงดงาม พระราชาได้ ตรัสถามนารทะ ฤาษีจัก แม่นมั่นเป็นแก่นสาร ว่าทำอย่างไรที่เราจะไม่ไปสู่นรก อย่างแน่นอน ขอให้ท่านจงกล่าวขาน ปัญหาเอ่ย นารทะฤาษีได้กราบทูล ด้วยสมบูรณ์ข้อธรรมเป็นหนักหนา ว่าพระวรกายของพระองค์เปรียบดุจรถพระที่นั่งเช่นนี้นาส่วนจิตใจของพระองค์นั้นหนาคือนายสารถี ที่ดีงามมีความสดชื่นกระปี้กระเป๋า มีความสำรวมเป็นแก่นสารกล่าวคำสัตย์คำจริงมาเนิ่นนานไม่กล่าวคำส่อเสียด อย่างไรเลย ถ้อยคำที่ทรงตัดพึงอ่อนหวานมีศรัทธามุ่งมั่นในพระศาสนามีความถ่อมตนตลอดมาไม่แข็งกระด้าง ซึ่งนำมาซึ่งวิบัติเอ่ยมีจิตที่เมตตาอย่างแม่นมั่นไม่โกรธกันแน่แท้เป็นหนักหนามีคุณธรรมดุจเศวตฉัตร ที่กั้นตลอดมา ทรงศึกษา คือพาหุสัจจะนั้นย่อมดีงามมีพระทัยตั้งจิตที่แม่นมั่นรู้จักการทั้งหลายเป็นหนักหนา ประพฤติพระองค์ถ่อมตนในพระองค์เป็น และพระวาจามีจิตที่ไม่หดหู่นั้นหนาย่อมดีงามทรงมีพระวิริยะอุตสาหะ มีความสำรวมเป็นแก่นสารมีพระสติปัญญาที่เบิกบาน ประดุจ สายทาน การ บริหารราชการเอ่ย หากพระองค์ทำได้อยู่เช่นนี้ ราชรถนั้น จักยินดีเป็นหนักหนา ไม่มีทางนำไปสู่นรกได้ อย่างแน่นา นี่คือสัจจะวาจาของ นารทะเศรษฐีเอ่ย ขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญกุศลทั้งหลายที่พวกเราได้ฟัง การอ่านพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบแปดที่เมื่อกี้หลวงพี่ได้อ่านให้ฟังแล้วในเรื่องของมหานารทะกัสสปะชาดก ขอได้โปรดเป็นพระปัจจัยพิบาลประทานพร แด่โยมพี่โยมน้องทุกท่านขอให้ทุกท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงก็กลัวพวกเราจะลืม ในคำถวายให้คำปรึกษาของนารทะเศรษฐี ที่ขอให้พวกเราให้พระราชานั้น ได้มีความสำรวม กล่าวคำไม่ส่อเสียดมีศรัทธาในคุณความดีมีความไม่แข็งกระด้างมีคุณธรรมเป็นเศวตฉัตร นะมีจิตที่ตั้งมั่นมีพระวิริยะอุตสาหะมีพระปัญญาที่ เฉียบแหลมก็ จะไป ไม่ไปสู่นรกอย่างแน่นอน ขอให้ทุกท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายทั้งของหลวงพี่และของพวกเราให้ได้รับในบุญกุศลนี้หากท่านไม่ทราบขอเทพเทวดา ได้โปรดแจ้งกับท่านทั้งหลายเหล่านี้ ให้ได้มารับในบุญกุศลนี้และอนุโมทนา ในบุญกุศลนี้ร่วมกันก่อนที่จะได้จากกัน นี้เป็นหุบ นี่เป็นหุบเขานะที่หลวงพี่คุยอยู่นี่เป็นหุบเขาแต่โชคดีที่ มีคลื่นโทรศัพท์อยู่นะมีพระเจดีย์แก้วนะที่งดงามของวัดท่าตอน นะก็เป็นบุญตาบุญใจนะที่ได้มีโอกาสมาที่นี่ก็ขอลาพวกเรา นะตรงนี้แต่เพียงเท่านี้เจริญพร